ครับสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube และสวน ชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดเรื่องปุ๋ยนะครับผมเรื่องปุ๋ยนะครับ ว่าผมใช้สูตรอะไรบ้างนะครับผม ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่า สวนผมใช้ปุ๋ยสูตรไหนบ้างนะครับผม วันนี้ก็จะมาตอบ คำถามกับเพื่อนๆนะครับ ว่าทำไมต้องสลับปุ๋ยนะครับ ทำไมต้องใช้ปุ๋ยหลายตัวนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับแล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม สำหรับเรื่องปุ๋ยนะครับผม สวนผมใช้นะครับผม มีหกสามสามครับ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับผม อินทรีย์เคมีนะครับ แล้วก็ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผม แล้วก็สิบหก สิบหก สิบหกครับสูตรเสมอนะครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับแต่ละตัวนะครับผม ว่ามีประโยชน์ยังไงทำไมต้องสลับกันนะครับผม และผมจะสลับยังไงนะครับผมก็ มาฟังกันครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องปุ๋ยนะครับ ก็จะพาชมทุเรียนไปด้วยนะครับผม พาชมทุเรียนนะครับในสวนของผมนะครับผม ก็มาบอกแนวทางนะครับดีๆสำหรับเพื่อนๆนะครับผมให้เอา ไปใช้เป็นแนวทางกันได้นะครับผม เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ประสบการณ์ที่ผมทำในสวนของผมนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยที่ผมใช้ในสวนของผมนะครับผม มาบอก กับเพื่อนๆนะครับผม หกสามสามนะครับผมปุ๋ยหกสามสามเป็นอินทรีย์เคมีนะครับที่ผมใช้เป็นปุ๋ยค้างคาวนะครับผมตาค้างคาวนะครับ ขี้ค้างคาวอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีนะครับ จะช่วยนะครับ บำรุงดินได้ด้วยนะครับผม อินทรีย์เคมีนะครับเพราะว่าเขามีอินทรีย์อยู่ด้วยนะครับผม อินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับผม เขาจะช่วยบำรุงดินนะครับ ส่วนไนโตรเจนนะครับผมไนโตรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผม สามสามนะครับ เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับผม เขาจะช่วยบำรุงใบนะครับ ส่วนหลักๆก็คือบำรุงดินนะครับผมหกสามสามเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ก็ เอาไปปรับใช้กันครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับ ชาวสวนมือใหม่นะครับผมสำหรับ ที่ถามกันเข้ามานะครับ ส่วน ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับผม ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ เป็น เอ่อปุ๋ยเคมีล้วนนะครับเคมีล้วนนะครับ ก็จะช่วยให้ ดึงยอดได้เร็วขึ้นนะครับผมดึงยอดแล้วก็ทำให้ใบใหญ่นะครับ ทำให้ใบสมบูรณ์นะครับ ใบใหญ่ใบหนานะครับ สำหรับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ผมใช้ของ ยาล่านะครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ยาล่านะครับ ส่วนเพื่อนๆ มียี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับผม ของผมใช้ยาล่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับผมเป็นเคมีล้วนนะครับ จะช่วยให้ใบ ใหญ่ ยาวนะครับ แล้วก็แตกยอดได้ดีนะครับผม ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ก็ ปุ๋ยเคมีล้วนพืชก็ จะนำไปใช้ได้เร็วนะครับ ต่างต่างกับเคมีอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีเขาก็จะ ละลายช้าหน่อยนะครับผม สำหรับเป็นอินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับ ละลายช้ากว่าปุ๋ยเคมีล้วน ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับของยาล่านะครับ แล้วก็สูตรเสมอนะครับผมสูตรเสมอทำไมต้องใส่สูตรเสมอด้วยนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ผมใส่ตั้งแต่ ต้นอายุ ได้ สี่ห้า เดือนนะครับผมสำหรับสูตรเสมอนะครับก็ใส่มาเลยครับผม บางคนบอกว่านะครับกลัวใบจะเล็กครับกลัวใบจะเล็ก เพราะว่าเขามี โพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงนะครับ ผมจะ มาแนะนำแนวทางการสลับปุ๋ยนะครับ ต้องมาบอก สรรพคุณก่อนครับว่าสิบหกสูตรเสมอใส่เพื่ออะไรนะครับ ใส่เพื่อให้ลำต้นนะครับผมลำต้นและกิ่งก้านของเขาใหญ่นะครับผม สำหรับสูตรเสมอนะครับสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ จะช่วยให้ลำต้นเขาใหญ่นะครับ กิ่งก้านใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องสลับกับสูตรเสมอด้วยนะครับผม เพื่อธาตุอาหารจะได้ครบนั่นเองนะครับผม ครบทุกส่วนนะครับพืชจะ ใช้ทุกส่วนนะครับ ครับเขาจะขยายตัวขยายกิ่งขยายต้นนะครับผมสำหรับสูตรเสมอนะครับ ทีนี้สลับยังไงนะครับสลับแบบไหนนะครับ สลับแบบไหนเนาะ อินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับ ผมจะใส่ ประมาณ ยี่สิบถึง หนึ่งเดือนนะครับ ทุกตัวนะครับผมทุกตัวสลับกันนะครับ ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนครับห้ามขาดหนึ่งเดือนนะครับผม ห้ามขาดหนึ่งเดือนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอรอบใบนะครับผม เพราะว่ารอบใบเขาจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับต่อหนึ่งรอบใบของเขานะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องดูรอบใบนะครับผมเพราะว่า ใบยอดมันก็ออกไม่พร้อมกันอยู่แล้วนะครับของทั้งสวนนะครับ มันออกไม่พร้อมกันทุกต้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ใส่ทุกยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะครับห้ามห้ามเกินหนึ่งเดือนนะครับ เดือนละครั้งนะครับห้ามขาดนะครับผม มันจะมีธาตุอาหารทำให้มีธาตุอาหารในดินไม่ขาดนะครับผม แล้ว ทุเรียนก็เขาก็จะ เขาก็จะ กินได้โดยธรรมชาติของเขานะครับ เขาจะจัดสรรของเขาเองนะครับ เมื่อมีธาตุอาหารอยู่ในดินแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องดูรอบใบนะครับผม ใส่อยู่ตลอดเวลานะครับ ใส่อยู่ตลอดทุกยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะครับผมไม่ไม่ควรขาดนะครับไม่ควรขาดนี้นะครับ นี่ครับก็สมบูรณ์นะครับ ใบก็ใหญ่นะครับผม ใบก็ใหญ่ดีนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับว่าสูตรเสมอจะทำให้ใบเล็กนะครับ สูตรเสมอจะช่วยให้ลำต้นเขาใหญ่นะครับนี่ดูครับ ต้นนี้ก็อายุได้สองปีนะครับผม สองปีสี่เดือนนะครับ ก็สูงไปแล้วครับ ท่วมหัวไปแล้วนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับผมดูลำต้นนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมไปดูไปปรับใช้กันนะครับ ส่วนสลับยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับสลับยังไงสลับ แบบไหนนะครับ หกสามสาม นะครับผมหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็อีกยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนนะครับ เป็นยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับ แล้วก็สิบห้ายี่สิบวัน เออสิบยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนครับก็สลับมาใส่สูตร หกสามสามอีกหนึ่งรอบนะครับ หกสามสามอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ต่อมา ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนก็ใส่สูตรเสมอนะครับสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอเสร็จแล้วก็วนมาหกสามสาม แล้วก็ยี่สิบห้าจุดเจ็ด แล้วก็หกสามสามแล้วก็สูตรเสมอนะครับวนไปวนไปวนไปแบบนี้นะครับ วนไปแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หกสามสามสองรอบ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งรอบแล้วก็ สูตรเสมอหนึ่งรอบนะครับก็วนไปแบบนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ อาจจะดูงงๆนะครับผม หกสามสามหนึ่งรอบนะครับผมหกสามสามหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับยี่สิบห้าจุดเจ็ด หนึ่งรอบนะครับแล้วก็วนมาหกสามสามอีกหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็ตามด้วยสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอแล้วก็วนมาหกสามสามอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งรอบแล้วก็หกสามสามหนึ่งรอบ แล้วก็สูตรเสมอหนึ่งรอบนะครับผม เข้าใจไหมครับแบบนี้นะครับ จะเป็นหกสามสามสองรอบยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็สูตรเสมอนะครับ วนไปสลับกันไปนะครับผมยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะครับผมวนไปแบบนี้นะครับ จะทำให้ทุเรียนสมบูรณ์นะครับมีธาตุอาหารที่ครบนะครับผม สำหรับไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับผมครบ นะครับ แล้วก็จะไม่เป็นการทำให้ ดินเสียนะครับ เพราะว่า ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเราจะใส่ห่างนะครับผมให้ใส่ห่างมากเลยนะครับ สูตรเสมอ สูตรเสมอนี่มัน จะช่วยบำรุงต้นนะครับผมขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับเรื่องปุ๋ยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ว่าทำไมต้องสลับนะครับ สลับเพื่ออะไรนะครับเนาะก็เอาไปใช้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ ทุเรียนห้าเดือนขึ้นไปเลยนะครับสำหรับสูตรเสมอนะครับ สลับกับสูตรตัวหน้าสูงนะครับ ใส่ไปวนๆไปแบบนี้นะครับ ก็เอามาบอกเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้ ทุกคนได้มีความรู้นะครับเอาไปใช้เป็นแนวทางกันได้นะครับผม เอาไปใช้เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับ ชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเนาะ ครับผม ก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ